อ๋อพี่นึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รุธสวัสดีครับ
เอ้ยปรึกษาอีกพี่นึง
ธุระได้มั่ง
สื่อสว่านไป
สื่อสวรรค์ไป
แบบตัวนี้เลยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้มันสื่อตัวเนี้ย
แบบนี้เลยนะ รุ่นนี้เลยนะ
ครับ
ถึงมันเป็นผบปัญหาบันพือ
มันจอปูนไม่เข้า
จอปูนไม่ขาวจอปูนไม่ขาวใช่ไหมครับ
ครับ
ปัญหาประเด็นแรกที่ต้องเล่คือพิรุธชายดอกแบบไหน ดอกแบบนี้จอปูนหรือว่าดอกสีดำ
อ่าผมใช้รถสีดำ
ดอกสีดำนี่มันเป็นดอกจอไม้
อ่าผิดแล้ว ครับ
ถ้าดอกจอปูนต้องสีขาว
อ๋อผิดอ่าผิดผิดผิดแล้ว
ดอกสีขาว นะครับดอกจอปูนสีขาว ที่สองพิรุธเล่ว่า อันนี้ มันขันขาวหรือขันโอกมันมีทั้งซ้ายทั้งขวานะ มีทั้งขวาขันขาวเวลาโจถ้าว่า
อืมครับ
หมุนในนี่มาตั้งซ้ายนั้นมันโจไม่เข้ากันนะ นี่นะตรงไงมันไปตั้งขวากดไอ้นี่ไปตั้งขวา
อืม อ๋อมันจะสลับกันมันจะไปสลับกัน
ใช่ ถึงกับ
อ๋อ
ระบบนี้ มีจอปูนกับจอ ไม้ขันโนด
อ่าพอดีเลยตรงมันใจตัวนี้
ตอนที่พิรุธโจ ใช่ตัวนี้ โจไม้โจเล็กขันโนดขันตะกลูถ้าจอปูนพิรุธต้องเลื่อนมาทางนี้
จบไหม
นี่นะเวลาจอปูนมันจะดัง เวลาจอปูนมันจะดังแบบนี้ นี่นะต้องให้ดังแบบนี้
อ๋อ
แสดงว่าตอนที่พิรุธโจ มันไม่มีเสียง
ดังดังประมาณนี้เลย
อ๋อแสดงว่า พิรุธต้อง ไปเลื่อนเป็นรูปโคน
อ่า
แล้วก็ให้หมุนมาทางขวานะให้หมุนมาทางขวาเราไปถึง
คุณนาฬิกา คุณตรงมือตามเข็มนาฬิกา
ใช่ลบไปก็จะใช้งานได้เลยนะตัวนี้นะ
อืม ครับ
ครับ วันนี้เราก็มีเก็บความรู้นะครับสาระนะครับ
อืม
ปัญหาเล็กๆน้อยๆมาแนะนำนะครับต้องกดพิรุธนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจอุ้มโปรด้วยนะครับผมเดี๋ยว
ครับ เราต้องก็จะมีคลิปดีๆมาเสนออีกต่อไป
รอบ ครับเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะหาคลิปที่ว่าดีๆมานำเสนอแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันต่อไปครับผมวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ครับ